ประวัติและผลงาน นางอรทัย พรโกศลสิริเลิศ ด้านการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยจันทร์เกษม ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองทับ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษา อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สอบโอนย้ายมาสังกัดกรมสามัญศึกษา ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้สอน ระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบเข้าตำแหน่งสายงานการบริหาร ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย รวมเวลา สาม ปีเศษ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน Satriwitthaya สอง ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมระยะเวลา สาม ปี ห้า เดือน ผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ได้รับราชการ นางอรทัย พรโกศลสิริเลิศ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มุ่งมั่น ตั้งใจ ในการพัฒนาตน พัฒนางาน เพื่อการพัฒนาผู้เรียน โดยน้อมนำแนวคิดในหลวงรัชกาลที่เก้า มาใช้ในการทำงาน คือ การเข้าใจ เข้าถึง และการพัฒนา กระทั่งเกิดความสำเร็จได้รับการยกย่องดังนี้ การเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ เอช ซี อี ซี ต้นแบบ โรงเรียน Satriwitthaya สอง ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี คณะทำงาน โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์จังหวัดสตูล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียน เพื่อศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา คณะกรรมการจัดนิทรรศการ การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตตรวจราชการภาคกลาง ในการประชุมสัมมนา ผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการติดตาม ตรวจเยี่ยม และเป็นพี่เลี้ยงโรงเรียนในโครงการมาตรฐานสากลรุ่นใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขตสอง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ของคุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัล ผู้บริหารดีเด่นของสมาคมรองผู้อำนวยการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นจากชมรมครูเขตพระโขนง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกรองผู้อำนวยการดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองแดง ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ในการคัดเลือกผลงานที่เป็นเลิศ เพชรน้ำหนึ่ง สพมสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานคร เขตสอง ในการคัดเลือกการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระดับภาค และผ่านการคัดเลือกในระดับภาค เข้าร่วมแข่งขันในระดับชาติต่อไป ซึ่งอยู่ระหว่างรอการตัดสินผล จากการทำงานและผลงานที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ คุณภาพ และความตั้งใจ มุ่งมั่นในการทำงานอย่างมาก สมดังคติพจน์ในการทำงานของรองผู้อำนวยการอรทัย พรโกศลสิริเลิศ ที่ว่า มุ่งมั่น ตั้งใจ เข้าถึง พัฒนา รองอรทัย ไว้ลายยศ ปรากฏศักดิ์ เป็นที่รักนักบริหารการศึกษา อรทัยสมชื่อถือเมตตา สร้างคุณค่าวิชาการทำงานดี โกศลทำเกื้อกูลพูนทวี จงมั่งมีสำเร็จหวังดังตั้งใจ สิริบุญบารมีที่แผ่กว้าง ทุกก้าวย่างงามงดด้วยสดใส เลิศการุณโอบเอื้อเหนืออื่นใด แม้ตัวไกลแต่ใกล้จิตคิดขอบคุณ